เอาแล้วพี่น้องรถทัวร์สวนกันแล้ว ประเด็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ทางฝั่งลาวจับชายไทยที่เอาเงินกีบหันมาปล่อยหรือว่ามาฟอกมาจับจ่ายใช้สอยอยู่สปป.ลาว ล่าสุดก็ถูกเจ้าหน้าที่จับได้และก็ได้ออกข่าวเนาะในสื่อหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาอ่าแล้วบัดนี้ทาง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเขาเจ้าก็ได้มีความคิดความเห็นหลายก็ถือว่าเป็นทัวร์ก็ได้เนาะรถทัวร์สวนกันเลยเนาะรถทัวร์เลยสวนกันพี่น้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ๊ะคนอ่าผู้ต้องหาอยู่ในข่าวนะสื่อพรสวรรค์นะบ่น่าจะเป็นสื่อของคนไทยอ่าอันนี้เราก็บ่ฮู้เนาะว่าสื่อคนไทยหรือคนลาวอ่าและบัดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่คอมเมนต์ออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นหยังสื่อข่าวทางฝั่งลาวคือบ่เอารูปพรรณสันฐานของผู้กระทำความผิดหั้นออกสื่อคือบ่เอามานั่งโต๊ะแถลงข่าวเออคือบ่บอกรายละเอียดกล้องถ่ายรูปซุมื้อนี้ก็บ่ได้แม่นว่าสิหายากเพิ่นว่าอ่ะบ่มีรูปแหน่บ่บ่มีหลักฐานแหน่บ่เออถ้าแบบนี้มันจะเป็นการกล่าวหากันเด้เพิ่นว่าจั่งซี้นะมันก็อาจจะเฮ็ดให้แบบว่าคนลาวน่ะด่าคนไทยฟรีๆเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะทุกคนก่อนแอดมินสิอ่านความคิดความเห็นของ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยให้ฟังแอดมินสิขออ่านหนึ่งคอมเมนต์ของฝั่งลาวแล้วก็อยู่คลิปต้นฉบับเนาะจากหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนานั่นเองต้องบอกได้ว่าคดีนี้เกิดขึ้นแต่โดนแล้วพี่น้องตั้งแต่กลางเดือนหกอันนี้เดือนแปดเออหาก็ออกข่าวก็บ่ฮู้ว่าต้องผ่านการกวดแก้นั่นนู่นนี่หลายอย่างเนาะอันนี้อันนี้แอดมินก็บ่ฮู้เพราะว่าแอดมินบ่ได้อยู่ในในสำนักข่าวเนาะอ่าสิมาหาคำตอบอีหยังจากแอดมินนี่ <laughs> คือเป็นไปบ่ได้นะทุกคนอ่าก่อนอื่นก็ต้องกราบทักทายสบายดีอย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะอ่า เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนมาฟังนำกันในคลิปนี้อ่าก่อนอื่นแอดมินจะอ่านคอมเมนต์ของทางฝั่งลาวอยู่คลิปต้นฉบับเนาะเพิ่นว่าอย่าปล่อยให้มันขอโตไปดำเนินคดีอยู่ไทยเด้อตามบูฮานท่านกล่าวไฟไหม้อยู่เมืองใดให้เอาน้ำอยู่เมืองนั้นมอดกระทำผิดอยู่ลาวต้องดำเนินคดีตามกฎหมายลาวนะอ่าก็มีอีกหลายๆคำคิดคำเห็นเนาะอ่าคนต่อไปบอกว่าเอาดีๆพวกนี้มันจองหองเด้อจัดการให้มันถึงกกถึงหากได้ว่าซั่นเออคนต่อไปบอกว่ามันอยากลองเบิ่งคุกลาวบ่ว่าเป็นจั่งใดว่าซั่นอ่าแล้วก็อีกหลายๆเนาะอันนี้เป็นคอมเมนต์ของมีแต่คนทางฝั่งลาวเลยบัดนี้หลังจากที่แอดมินเอามานำเสนอต่อเนาะว่าเออมันมีอ่าข่าวแบบนี้ออกมาเนาะจากสื่อหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาว่าเออเจ้าหน้าที่ได้จับโตได้แล้วก็จากการเล่าข่าวเนาะของ อ่าหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาพอจะฟิลเตอร์ออกมาได้ว่าอ่าท้าวพรสวรรค์ซึ่งมีสัญชาติไทยเนาะตามที่เพิ่นกล่าวนะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้แสดงหลักฐานอิหยังเนาะในคลิปนั้นอืมเพิ่นก็มีแต่ว่าท้าวพรสวรรค์นี่เป็นชายสัญชาติไทยอยู่จังหวัดเชียงรายเออได้ข้ามเอาเงินน่ะมาแลกเป็นเงินหยวนแล้วก็ต่อมาก็ได้มาอ่าไอ้แลกต่อกับอ่าผู้ขับรถแท็กซี่ต่อมาผู้ขับรถแท็กซี่ก็ได้เอาไปอ่าพัวพันแลกต่อเป็นเงินหยวนเงินหยังกับนางชื่อว่านางสืบและตำรวจหั้นได้จับนางสืบเนาะแล้วก็ซักถอดซักถอดมาเป็นทอดๆกันแล้วมาได้เจอกับท้าวพรสวรรค์ล่าสุดแล้วก็ได้จับโตได้เออแล้วบัดนี้อ่าเลยออกมาเป็นข่าวแบบนี้อ่าแล้วบัดนี้ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นว่าหลักฐานอิหยังก็บ่มีมีแต่คำเว้าแบบนี้ไผก็เว้าได้บอกนักข่าวเอาหลักฐานออกมาเห็นแต่หน้าตำรวจกับเงินของกลางเพิ่นว่า <laughs> อ่าต่อไปเพิ่นว่าเอกสารที่อยู่บัตรประชาชนหน้าผู้หาเอาออกมาแถลงผ่านสื่อคนไทยเขาไม่เชื่อคำพูดเขายึดหลักฐานอีกอย่างคนคนไทยชื่อพรสวรรค์คืองงมากเพิ่นว่าอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของคำคิดคำเห็นเพิ่นคนต่อไปบอกว่าหลักฐานไม่ครบถ้วนเชื่อถือไม่ได้ครับคุณฟ้าว่าซั่นไม่อยากอธิบายมากอ่าต่อไปคนต่อไปบอกว่าเอาหลักฐานมาครับว่าเป็นคนไทยข่าวลาวมั่วขาดที่ไปที่มาแบบนี้มันกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอ่าถ้าเสนอข่าวขาดข้อมูลที่เพียงพอขอให้สำนักข่าวลาวระมัดระวังการนำเสนอข่าวด้วยมันเป็นเรื่องราวระหว่างประเทศนะอย่าเอามาล้อเล่นนะเอออันนี้ก็เป็นทางคอมเมนต์ของทางฝั่งไทยเพิ่นเนาะคนต่อไปบอกว่าพรสวรรค์ภาษาไทยโดยปกติคนไทยถ้าผู้ชายจะไม่ใช้ชื่อนี้เพราะมันคือชื่อของผู้หญิงแต่ถ้าเป็นท้าวพรสวรรค์คนลาวอาจจะมีมากที่ชื่อแบบนี้ <laughs> อ่าก็หลายความคิดความเห็นเนาะก็บ่ฮู้ว่าชื่อเป็นจั่งใดที่ไปที่มาเนาะทุกคนคนไหนทำผิดคนไทยไม่เข้าข้างแต่จะแต่อยากจะให้เปิดหลักฐานให้ชัดเจนกว่านี้หน่อยถ้าคนไหนอยู่ในประเทศไทยที่เข้ามาจับไม่ได้ก็ประสานงานหาเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยก็ได้อ่าคนไทยก็อยากจะเห็นหน้าผู้กระทำความผิดทุกวันนี้กล้องถ่ายรูปหาได้ไม่ยากเอาผู้ต้องหามานั่งแถลงข่าวให้ชัดเจนไปเลยถ้าทำไม่ชัดเจนจะถือว่ากล่าวหาคนไทยและประเทศไทยอย่างไม่มีหลักฐานอ่าเป็นจังใดล่ะพี่น้องเขาเจ้าเว้ามาอ่ะคนต่อไปบอกว่า แสดงหลักฐานให้มันชัดเจนหน่อย ไม่ใช่มากล่าวอ้างตัวตนของผู้ถูกกล่าวหาบัตรประชาชนไทย เขามีรูปที่อยู่มาเหยียดกันแบบนี้ ถ้าไม่มีข้อมูลชัดเจนคนไทยก็รับไม่ได้ เออ อันนี้เป็นเขาเจ้าฝากถึงสำนักข่าวต้นฉบับเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเขาเจ้าบ่ได้มาด่าแอดมินนะ เขาเจ้าบ่ได้มาทัวร์ลงแอดมินนะ ก็คือเขาอ่าฝากไปหาสังกัดข่าวต้นฉบับ อ่าอยากเบิ่งหน้าคนกระทำผิดแหน่ เป็นหยังบ่ลงให้เห็น คนเฮ็ดผิดแหน่ แปลกหลายข่าวลาวซั้น อันนี้แอดมินก็บ่มีคำตอบให้เด้อ เพราะว่าอ่าถ้าเป็นยูทูบเบอร์เอาลงอิหยังเขาก็สิมักเอาหลักฐานหรือว่า reference เนาะจากหั้นจากนี้มาอ้างอิงอย่างน้อยนะ แต่นี่ก็ก็แม่นอยู่ว่าเพิ่นเอาลงมาก็เห็นแต่หน้าเจ้าหน้าที่กับเงินเงินของกลางหั้นที่ว่าเป็นเงินปลอมหั้นเนาะ ก็บ่เห็นว่าอ่าท้าวพรสวรรค์นั่นสูงต่ำดำขาวจั่งใดผมยาวผมสั้นแนวใดเนาะ ดังแมบดังโม่จั่งใดก็บ่รู้เนาะ อันนี้ได้ยินแต่ชื่อเนาะ ฉะนั้นแล้วทางไทยเพิ่นว่าขอหลักฐานให้มางัดกัน เว้าแบบนี้เว้าลอยๆมันคือการแบบคล้ายๆว่าปักปำกัน เออ คนไทยชื่อพรสวรรค์แม่นอยู่ติพะนะ คือบ่เปิดหน้าให้เบิ่งแหน่ นั่นทุกคน หมายความว่าทุกคนน่ะอยากเห็นหลักฐานเนาะ อ่ะเป็นจั่งใดอ่าการนำเสนอเนาะทุกคนก็มีความคิดความเห็นออกมาได้ แต่ว่าอ่าก็ถือเว้าได้ว่ารถทัวร์มันสวนทางกันเนาะ จากที่ว่าคนลาวเตรียมรถทัวร์ขึ้นกันเต็มลำแล้วก็เจอทัวร์ไทยสวนทางไปนี่ บอกว่าอ้าปากบ่ออกเนาะ เออ แต่ว่าการนำเสนอของสำนักสื่อข่าวทางฝั่งลาวนะ แอดมินก็บ่บ่มีคำตอบให้เนาะว่ามันเป็นจั่งใด ก็บ่รู้ว่าเพื่อเขาเจ้าสิเอาข่าวนั้นออกมาเผยแพร่สาธารณะได้ บ่รู้ว่าเขาเจ้าต้องผ่านการกวดแก้เนื้อข่าวหรือว่าผ่านการเซ็นอนุมัติอิหยังก่อนเนาะ จั่งเอามาออกหั้นนะ เพราะว่าแอดมินก็บ่ได้อยู่ในสำนักเนาะ เออ ก็เลยบ่บ่รู้ว่าขบวนการเฮ็ดเวียกอะมันเป็นจั่งใด อ่าแต่ที่สำคัญก็คือกันเนาะ แอดมินก็มีความสงสัยคือกันว่ามันคือบ่มีหน้าตาบ่มีรูปพรรณสัณฐานแหน่ บ่มีแหน่บ่ บ่มีไผถ่ายไว้แหน่บ่เนาะ ถ้าเป็นเหตุเกิดอยู่ทางฝั่งไทยเชื่อได้เลยพี่น้องว่า <laughs> มีรูปตอนนั้นเขาใส่อั่นกลับมือแล้วก็มีตำรวจสองปีกข้างนี่แน่นอนเนาะ ถ่ายรูปออกสื่อนักข่าวมาเต็มห้องแน่นอนเนาะถ้าเป็นทางฝั่งไทย แต่เขาเจ้าก็อาจจะเอาหมวกกันน็อกมาซุบ หรือว่าเอาวอร์มมาใส่ เอาหมวกมาใส่ ใส่ผ้าปิดปากไว้เท่านั้นเนาะ ถ้าว่าอยากปิดบังใบหน้า หรือเขาเจ้าอาจจะมีการเซ็นเซอร์หน้าใบหน้าไว้ซื่อๆเนาะ แต่ว่าเขาจะมีรูปเป็นหลักฐานแน่นอนเนาะ ถ้าเป็นสื่อทางฝั่งไทย อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันมันคนละประเทศกัน แต่ก็ ดีแท้ก็ให้มีหลักฐานเนาะ มีหลักฐาน แต่ก็เชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็หลักฐานเพียงพอแหละเพิ่นจั่งจับได้ แต่หลักฐานมาออกในสื่อนี่แหละพี่น้องที่มันบ่บ่อยากเพียงพอ แต่หลักฐานทางกฎหมายน่ะเชื่อว่ามันเพียงพออยู่แล้วเพิ่นจั่งจับได้เนาะ แต่มาออกในสื่อนี่แหละก็คือซุมเฮาอะบ่สามารถสิเห็นได้เนาะ มันยังเป็นปริศนาต่อไป อันนี้ก็หมายความว่าการนำเสนอข่าวบ่ชัดเจนนั่นเอง อ่า อันนี้ก็บ่ได้ตำหนิเจ้าหน้าที่เด้อเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เฮ็ดดีแล้ว แต่ว่าผู้นำเสนอข่าวน่ะก็คือเสนอข่าวบ่เพียงพอเนาะ อ่า ผู้บริโภคข่าวนี่ก็อยากรู้เพิ่มเติม ไปหยังคือบ่เอาหน้าเอาตาออกมาแหน่เนาะทุกคนเนาะ อ่า มาฮอดนี้ก็แอดมินก็สิได้ขอตัวลาลงหานพบกันในคลิปหน้าสำบายดี